แจ้งโรงงานน้ำตาลปิดหีบอ้อยเจ็ดแห่งที่ไหนบ้างปริมาณอ้อยเข้าหีบล่าสุดข่าวดีโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จ่ายเงินช่วยเหลือหลังปิดหีบยี่สิบห้าบาทต่อตัน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้มีข่าวดีจากทางโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับที่มีข่าวดีนะครับจะจ่ายในส่วนของเงินช่วยเหลือนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหลังปิดหีบนั่นเองครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับจะจ่ายเงินช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทต่อตันให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับจนถึงปิดหีบนั่นเองครับก็ยินดีกับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับของโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ด้วยนะครับที่มีเงินสนับสนุนตรงนี้ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ สำหรับปริมาณอ้อยโดยรวมทั่วประเทศเจ็ดสิบแปดล้านตันด้วยกันนะครับซึ่งมีโรงงานน้ำตาลสี่แห่งหีบอ้อยได้มากกว่าสามล้านตันนะครับและมีโรงงานน้ำตาลอีกสี่แห่งนะครับที่หีบอ้อยได้ต่ำกว่า สามแสน ตันซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมีหลายพื้นที่นะครับที่ลดลงนะครับตัดอ้อยไม่ได้เนื่องจากฝนตกหนักนะครับทำให้ปริมาณอ้อยเข้าหีบลดลงต่อวันนั่นเองครับในส่วนของสถานการณ์ฝนตกนะครับจะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้าในช่วงวันที่หกจนถึงวันที่แปดมีนาคมซึ่งพื้นที่ฝนตกหนักนะครับจะกระจายตัวออกมากขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของแปลงอ้อยที่ลุ่มนะครับจะมีความเสี่ยงที่จะลงตัดอ้อยไม่ได้นั่นเองครับซึ่งทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับต้องวางแผนในการตัดอ้อยนะครับก่อนที่ฝนจะมานั่นเองและต้องไม่เผาอ้อยด้วยนะครับเพื่อลดปัญหาความเสี่ยงนะครับที่อ้อยไฟไหม้นั้นจะค้างไร่นั่นเองครับ สำหรับปริมาณอ้อยเข้าหีบล่าสุดณวันนี้นะครับในส่วนของโรงงานน้ำตาลเปิดหีบด้วยกันห้าสิบเจ็ดแห่งนะครับจากทั้งหมดห้าสิบแปดแห่งซึ่งอ้อยเข้าหีบประจำวันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน ตันนะครับและมีอ้อยเข้าหีบโดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดล้านตันนะครับในส่วนของค่าความหวานนะครับณปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้าศูนย์ ซี ซี เอส และในส่วนของสัดส่วนอ้อยสดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของผลผลิตน้ำตาลนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับและในส่วนของผลผลิตน้ำตาลนะครับที่ประมาณ สิบ ซี ซี เอส นะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดแปดหนึ่ง กิโลกรัมต่อตันอ้อยนั่นเองครับ สำหรับโรงงานน้ำตาลนะครับที่แจ้งวันปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมทั้งหมดเจ็ดแห่งด้วยกันนะครับมีโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองสกลนครนะครับซึ่งปิดหีบไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์และมีในส่วนของโรงงานน้ำตาล ที เอ็น ท่าหลวงนะครับจะปิดหีบในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์และในส่วนของโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับจะปิดหีบในวันที่สามมีนาคมนะครับในส่วนของโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยนะครับจะปิดในวันที่สี่มีนาคม และในส่วนของโรงงานน้ำตาลนครเพชรนะครับกำแพงเพชรจะปิดในวันที่ห้ามีนาคมนะครับในส่วนของโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงขอนแก่นนะครับจะปิดในวันที่ห้ามีนาคม และในส่วนของโรงงานน้ำตาลเอราวัณหนองบัวลำพูนนะครับจะปิดภายในวันที่สิบมีนาคมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้นั่นเองครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของการเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับก็จะมีหลายๆโรงงานด้วยกันนะครับกำลังจะมีการประกาศหรือทยอยปิดหีบอ้อยตามๆกันมานะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยท่านใดนะครับที่มีความกังวลนะครับเกรงว่าจะตัดอ้อยไม่ทันหีบนะครับให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับประสานงานไปกับตัวแทนชาวไร่อ้อยหรือทางโรงงานนะครับเพื่อแจ้งในส่วนของ อ้อยนะครับที่ยังคงค้างไร่อยู่นะครับอีกเป็นจำนวนมากนะครับหรือคงค้างอยู่เท่าไหร่นะครับให้รีบแจ้งไปนะครับโดยเร็วนะครับเพื่อที่จะให้ทางตัวแทนชาวไร่อ้อยนะครับประสานงานช่วยเร่งรัดในการเก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้นนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ